สำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย จัดโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง สำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย ได้จัดการประชุมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชาญชัยคงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดโครงการ นายวิเศษคำไพจัดหางานจังหวัดหนองคายกล่าวว่า การจัดการประชุมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจถึงแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการประชุมชี้แจงครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนว รวมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน มีวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม